ศาลถ้าเขากลับคำให้การ อาจารย์ก็ต้องว่าไปตามนั้นก็สู้กันไปในศาลยื่นยื่นข้อมูลยื่นหลักฐานกันไปจริงๆคดีนี้ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเลยแค่เป็นเรื่องของการพูดผิด พูดผิดไม่ใช่พูดผิดคำสอนนะ พูดผิดจากยกฟ้องเป็นสั่งฟ้องเอยกฟ้องกับถอนฟ้องแค่นั้นเองพูดผิดแค่คำนี้เลยไม่ได้มีเจตนาพูดผิดมันพูดผิดเองเพราะอาจารย์ไม่รู้อาจารย์รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นลักษณะของการยกฟ้องเอ้ยถอนฟ้อง แต่ไปพูดว่ายกฟ้องมันเป็นการพูดผิดเท่านั้นเอง ก็เอามาเป็นแก่นสารเอามาเป็นเรื่องเป็นราว ก็ไปสู้กันในศาล เพราะเห็นมีคนพูดว่า มีคนพูดว่า เออใครเขาพูดว่ามีคนแคปมาเลยนะ อย่าหนีละกันอย่าหนีกูละกันอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อไม่หนีเราตั้งใจจะไปอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วทนายไม่ได้ให้อาจารย์ไปอาจารย์จะทำตามทนายทนายบอกครั้งที่แล้วไม่ต้องไป มันไม่มีอะไรก็ไม่ได้ไปครั้งนี้ทนายเพราะว่าทนายเขาติดงานหรืออะไรสักอย่างวันนี้อาจารย์บอกครั้งนี้ให้อาจารย์ไป ศาลตัดสินยังไงก็ตามนั้นก็ตัดสินก็ยังไงก็แล้วแค่ปทุมธานีนี่เอง ตัดสินยังไงก็อย่างนั้น จะตัดสินให้ขอโทษก็ขอโทษ การคำขอโทษมันไม่ได้เป็นบ้าเป็นบอเป็นหลังอาจารย์ไม่ได้มีอัตตาตัวตน ใครมีอัตตาตัวตนอยากได้คำขอโทษก็เอาไป ก็ให้รู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่พ้นจากอัตตาตัวตน ความมีตัวกูของกูอยากได้คำขอโทษจากคนอื่น อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องคำขอโทษจากใครเลยนะ ทั้งที่คนด่าอาจารย์สาเสียเทเสีย แม้แต่คนสารพัดคนเนี่ยขึ้นไอ้ขึ้นอีใช้คำว่าไอ้เหี้ยด้วยซ้ำนะ อาจารย์ก็ไม่เคยขอร้องให้เขามาขอโทษอาจารย์หรือไม่เคยแม้แต่จะฟ้องร้องใครทั้งที่อาจารย์ฟ้องก็ฟ้องได้ ฟ้องได้เลยมันเข้าองค์ประกอบทุกอย่างเลยแต่จะไม่ฟ้อง เพราะคนมีธรรมไม่ฟ้องใคร คนไม่มีธรรมคือคนฟ้องคน พระพุทธเจ้าสอนอย่างชัดเจนว่าไม่ให้เรายุ่งเกี่ยวกับความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเพราะนั้นการฟ้องร้องกันเนี่ย ด้วยอัตตาตัวตนเพื่ออยากให้คนอื่นขอโทษตนเนี่ยจึงเป็นการฟ้องร้องด้วยกิเลสตัณหา อันหนาแน่น ฟ้องร้องกันด้วยอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิเพราะอยากให้คนอื่นเนี่ยซีโรล่า ตัวเองจะได้ดูสูงขึ้น จากการที่คนอื่นเนี่ยขอโทษ เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นศาลสั่งให้อาจารย์ขอโทษอาจารย์ก็ยินดีในการขอโทษไม่ได้มีอัตตาตัวตน เรื่องมันก็จบไปแค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ให้รู้ว่าคำขอโทษนั้นเนี่ยมันเป็นคำขอโทษที่ศาลสั่ง จะเต็มใจไม่เต็มใจเป็นเรื่องที่รู้อยู่แก่ใจของอาจารย์เองแต่อาจารย์ยินดีทำตามศาลสั่งก็สั่งแบบไหนก็ทำแบบนั้นก็ให้รู้ไว้ว่าเราทำตามคำสั่ง ไม่ใช่ทำตามเหตุปัจจัยที่ควรแก่การทำ เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรอาจารย์ให้อยากได้ตังค์อาจารย์ก็จะให้ตังค์ อยากได้ไม่มีปัญหาให้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอยากได้ก็ให้ ให้ได้อาจารย์ยังบริจาคยังทำทานมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมอาจารย์จะให้ทานเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่ได้จากคนที่มีราคะโทสะโมหะขนาดนี้ให้ได้อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาถ้าอยากได้มากก็ให้ สละได้ ไม่ได้มีปัญหาก็ให้ศาลสั่งมา แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าดูตามกันกันตามบริบทในสังคม ยุคทุกวันนี้นะมันมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายกัน คนที่พูดปากบอกว่ารักษาศาสนา แต่กลับทำลาย ทำลาย ทำลายศาสนา ซะเองการทำลายศาสนาเนี่ย คนที่มีราคะโทสะโมหะ แล้ว ไม่ดับราคะโทสะโมหะของตัวเองในใจ นั่นแหละคือคนทำลายศาสนา ศาสนาคือคำสอน คนไม่ปฏิบัติตามคำสอนก็หมายความว่าทำลายศาสนาคือทำลายคำสอนที่มีอยู่ในใจตัวเอง เพราะฉะนั้นตัวเองบอกว่าตัวเองมีคำสอนเยอะมากรู้ชัดทุกอย่าง พูดได้แม้กระทั่งว่าอย่ามาแตะพระไตรปิฎกนะ ถ้าแตะอีกมึงเจอกูแน่ แต่ตัวเองกลับทำลายพระไตรปิฎกในใจตัวเอง กลับทำลายคำสอนพระศาสดาในใจตน ทำลายศาสนาในใจตนเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีราคะโทสะโมหะแล้วไม่ดับ อัตตาตัวตนอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนคนอื่นตลอดเวลา ก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำอะไรก็ทำไปอาจารย์ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขใครได้อาจารย์ทำได้แค่แก้ไขตนเอง จริงๆอาจารย์เลิกพูดถึงเรื่องนี้มานานมากแล้วแต่เห็นพูดถึงอาจารย์เยอะมากทั้งที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงเขาด้วยซ้ำแต่หลังๆไม่ได้พูดถึงอาจารย์แบบเจาะจงชัดเจน แล้วอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์พูดถึงภาพรวม คนด่าอาจารย์เยอะมาก ในยุคก่อนหน้านี้แล้วอาจารย์ก็เรียกร้องหาว่าที่พวกมึงด่ากูไปไหนกันหมดเหรอ ก่อนหน้านี้คนไปร้องเรียนอาจารย์กองปราบ กองปราบที่มีทนายไม่ใช่ทนายคนเดียวนี่ที่ไปร้องอาจารย์กองปราบก่อนหน้านี้ก็มีทนายไปร้องอาจารย์กองปราบก็มี แล้วไปร้องกองปราบจนโดนตบล่วงไปที่กองปราบก็มี ก็มีนี่ใช่ป่ะและสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างก็เงียบหายไป และสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรต่างๆนานามันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์มันเกี่ยวแต่ละคนไปมีอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหากันเอง แล้วที่อาจารย์งงกว่านั้นที่สุดคือมีการพูด ตัวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยรักษาพระศาสนาศาสนาคือคำสอนรักษาคำสอนรักษาแบบไหนทำไมถึงดูถูกเหยียดหยามคนอื่น อาจารย์ทราบมาว่า คุณปิมใช่ไหม ที่ป่วยอ่ะเป็นอัมพาตครึ่งซีกครูปริม ปริมใช่ไหม อัมพาตครึ่งซีกกระทันหัน กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะ สงสาร เมตตา กลับดูถูกเหยียดหยามซ้ำเติมคนที่กำลังป่วยใกล้ตาย สิ่งที่อาจารย์งงมากที่สุดนี่คือคนที่รู้คำสอนเหรอ เขากำลังจะตายเขากำลังเป็นอัมพาตติดเตียงแต่กลับเอาหมอดูมาบอกว่าจะไม่ยอมลงเยื่องฟ้องต่อยังไงก็จะลากมามาศาล ไม่มีความเมตตาเลยแม้แต่เดียวใช้คำว่ายังไงก็จะลากมาศาลให้ได้ มันเป็นอะไรที่มันมีความแบบใจร้ายและไม่มีความเมตตาหลงเหลืออยู่เลยเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมของคนคนหนึ่งที่ตัวเองเป็นหมอดูจริงๆแล้วแบบโดนดูโดนดูดูถูกเหยียดหยามแต่ตัวเองวางไม่ได้ บอกว่ายังไงก็จะลากมาขึ้นศาลให้ได้แม้จะป่วยติดเตียงก็จะลากมาขึ้นศาลให้ได้ มีหลักฐานทุกอย่างนั้นในสิ่งที่เขาพูดแคปไว้ทั้งหมด คืออาจารย์มองว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงได้มีความอำมหิตไม่มีความเมตตาได้มากขนาดนี้ ถึงบอกว่าแล้วก็ยังซ้ำเติมว่าเนี่ยแหละกรรมมันกรรมผลของกรรมมันมันส่งผลแล้ว มันพูดเหมือนสมน้ำหน้า พูดเหมือนสมน้ำหน้าคนคนหนึ่งที่กำลังเจ็บป่วยได้ไข้ แม้เป็นศัตรูของตนแต่ให้อภัยไม่ได้นี่เรียกว่ารักษาพระธรรมได้หรอ พระธรรมจะตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ คนคนนั้นต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้ ถ้าปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ได้ ก็ไม่เรียกว่ารักษาพระศาสนา ถ้ารักษาพระศาสนาจริงต้องรักษาตั้งแต่ตนเอง ถ้าตนเองยังรักษาไม่ได้ จะรักษาพระศาสนาได้ยังไงเพราะศาสนาคือคำสอน การรักษาคำสอนที่ดีที่สุดคืออะไร ตัวเราเองปฏิบัติตามคำสอนนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามคำสอนเราจะรักษาคำสอนยังไงถูกต้องไหม มันจะรักษายังไงวะในเมื่อเราปฏิบัติไม่ได้ เราเป็นคนไม่รักษาแต่สอนให้คนอื่นรักษาเหมือนเราเป็นคนทิ้งขยะเรี่ยราดแต่สอนให้คนอื่นทิ้งสอนให้คนอื่นเก็บขยะ เราเป็นคนสอนให้คนอื่นแยกขยะแต่ตัวเองทิ้งขยะเนี่ยเรี่ยราดสะสมปนเปกันไปหมดไม่มีการแยกอันไหนรีไซเคิลอันไหนควรใช้ไม่ควรใช้ แล้วมันจะเรียกว่ารักษาศาสนายังไง คนรักษาศาสนาตนเองต้องปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้ไม่ใช่เผยแผ่อย่างเดียวตัวเองต้องทำได้ด้วยตัวเองต้องเป็นแบบอย่าง แบบอย่างแห่งความเมตตา แบบอย่างแห่งความสงเคราะห์อนุเคราะห์เรารู้ไหม เราจำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ไม่เข้าใจที่กูพูดตรงไหนวะกูไม่เข้าใจอ่ะ กูพูดว่าอะไรพระรับเงินรับทองยินดีในทองเงินไม่ได้ แล้วมึงจะมีเงินที่ไหนไปให้พ่อให้แม่ ไหนตอบกูดิ มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย มันผิดตั้งแต่ต้นถ้ามันผิดตั้งแต่ต้นนั่นหมายความว่าที่เหลือผิดหมด พระไม่มีเงินไม่มีทองของตนเองอะ ถ้ารับมาเท่ากับว่าอาบัตินิสักคียปาจิตตี เงินนั้นเป็นนิสักคี ตัวพระต้องอาบัติปาจิตตีต้องสละทิ้งทรัพย์นั้นท่ามกลางสงฆ์ ถ้าไม่ยอมสละก็ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีไปตลอดปลงอาบัติไม่ตก มึงไม่เข้าใจตรงไหนวะ ยกเว้นเงินนั้นเป็นไวยาวัจกร เก็บไว้ให้ แล้วจะชี้เอาเงินนั้นไปบอกว่าเออเอาไปบอกเอาไปแบ่งกันปันโยมพ่อโยมแม่นั่นเป็นเรื่องของมึงกับเป็นเรื่องของพระกับไวยาวัจกร อันนั้นสามารถทำได้เพราะอะไรมันไม่ใช่เงินเราแต่แรก หรือใครเราว่าที่เขาถวายเงินให้ไม่ใช่ถวายแก่พระแต่แจ้งยอดแก่พระอยากดูแลพระ ถ้าเขามีเจตจำนงพระคุณเจ้าเงินจำนวนนี้ฝากไว้ดูแลพ่อโยมพ่อโยมแม่ของพระคุณเจ้าได้ ท่านจะชี้แจงยังก็ได้ท่านจะใช้เงินจำนวนนี้ยังไงก็ได้แล้วแต่ท่านจะจัดการบริหาร ถ้าเขาปวารณาไว้แบบนี้ไม่ผิดอะไรเลยที่จะเอาไปให้เพราะอะไรมันไม่ใช่เงินของพระ แต่พระมีหน้าที่ในการจัดแจงจัดการทุกอย่างได้ ชี้ได้ เพราะฆราวาสญาติโยมเขาถวายไว้มีเจตจำนงเจตนาชัดเจน โอ้ ออกไปเลย อย่ามาวุ่นวายที่นี่สันดาน รับไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไปซะ ไปมุดพระเหลืองไอ้พวกปราชิกนู่นไปรำคาญ ไปอยู่กับกีกากอฟนู่น อีกากีกอฟไปไปไปอยู่กับมันนู่นไปเอามันทำเมียนู่นไป สารแหน่จริงๆ ไปไปอยู่กับไอ้สีกีกอฟนู่น ไปฟังมันพูดนู่น มึงจะได้หลงแบบเจ้าอาวาสพวกนั้นน่ะ ชอบแล้วนี่ ลุ่มหลงกับสิ่งที่ไม่ควรจะลุ่มหลง กูพูดให้ฟังกูเตือนให้ฟังไม่ฟัง กูพยายามบอกกูพยายามสอน ทำเป็นหูทวนลม ถึงเวลามึงก็มานั่งบ่นมานั่งด่า มานั่งน้อยเนื้อต่ำใจมานั่งหมดศรัทธา สันดาน